สวัสดีค่ะเพื่อนวินไคก็อยู่กับ channel จีน่าเจค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะจีก็จะมาทำคลิปจีพาอวดนะคะ อันนี้เป็น EP ที่ 10 แล้วมั้ง ก็จีไปช้อปปิ้งมานะคะก็นี่นะคะ ก็ จีก็ได้ vlog ไว้นะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะจีทิ้ง vlog ไว้ข้างล่างนะคะ ก็ไปดู vlog ก่อนแล้วค่อยไปดูคลิปนี้ก็ได้นะคะ ก็โอเคค่ะ ก็ได้ไปช้อปปิ้งมาเล็กๆน้อยๆนะคะ บอกกันนะว่าครึ่งหนึ่งนะคะเป็นตังของจีแล้วก็ครึ่งหนึ่งเป็นตังของพ่อคือเราจะแบ่งออกกันนะคะ ก็เป็นบอกไว้ก่อนจะได้แบบไม่ต้องแบบ อวดอะไรอย่างงี้นะคะใช่ค่ะเรามาอวดของนะคะ แต่ว่าจะบอกก่อนว่า ของพวกนี้เป็นของที่จีออกเองนะคะ ก็โอเค ก็มีคนบอกว่าอยากให้พี่จีทำผมทรงใหม่ใช่ปะทำผมเป็นบอนอย่างนี้อ่ะจีรู้มันไม่โอเค แต่ว่าก็อยู่ไปกับมันก่อนละกันเนาะก็โอเคค่ะ เรามาดูกันว่าเราได้อะไรมันกันเลยนะคะแรกนะคะเป็นของจาก H&M นะคะ บอกกันนะคะว่าของพวกนี้ไม่ใช่เสื้อผ้านะคะ แต่ว่าเป็น เครื่องสำอาง ไปดูกันดีกว่านี่จีออกครึ่งหนึ่งนะคะพอออกอีกครึ่งหนึ่งเนาะก็ ค่ะอย่างแรกที่จีหยิบมานะคะ ก็เป็น brush นะคะ เป็น eye color brush นะคะ ก็นี่เขียนว่า eye color brush โอ้โอ แล้วก็ราคาจะอยู่ที่ 4 ปอนด์นะคะ ก็มันจะเป็นแปรงมีแปรงหัวใหญ่แล้วก็หัวเล็กนะคะ ลิปสติกค่ะเป็นสี Power Puff นะคะ เป็นเบอร์20 23 นะคะ ก็เห็นไหมมันเขียนว่า Power Puff นะคะ ราคา 8 ปอนด์นะคะ 7 ปอนด์ 8 ปอนด์ ฮึบ โอ้ตลับเขาสวยมากเลยอะ โอ้สวยอะ นี่นะคะสีนี้เลยนะ สวยมาก แล้วก็ต่อมานะคะเป็นอายแชโดว์นะคะก็ จะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ถ้าเราตรงนี้ก็จะเห็นสีนะคะ ก็นั่นคือของทั้งหมดที่ได้จาก H&M นะคะ เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกันเลย ร้าน Soul Bakery นะคะ นี่นะ ก็คือจีอ่ะจะไปหาแบบว่าของมาอันนี้ใช่ไหมแบบว่าหาของติ่งอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่มีก็เลย มันไม่มีแบบของที่อยากได้ก็เลยแบบซื้ออย่างนี้ก็ได้วะ ที่คั่นหนังสือเป็น JB นะคะ ก็เซเว่นนะ นะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นของ Big Bang นะคะ อันนี้ก็คือข้างหลัง มีความ แบบเซ็กซี่เท่มากนะคะ จีไม่ได้เป็นแฟน Big Bang นะคะ แต่ว่าอยากได้แฟ้มแต่มันไม่มีใครแบบว่า มันไม่มีของ GOT มันไม่มีของ BTS มันไม่มี X มันมีของ EXO แล้วก็ไม่ค่อยติ่ง EXO อะเราก็แบบเอาของ Big Bang มาก็ได้นั่นเป็นของทั้งหมดที่ได้จาก Seoul Bakery นะคะ แต่จริงๆอะมันไม่ได้เป็นร้านขายแบบว่าพวกอย่างนี้อยู่แล้วนะ มันเป็นแบบว่าร้านขายแบบว่าอาหารร้านอาหาร แต่เราไปซื้อของแล้วก็นั่นแหละ ถุงนี้เลยนะคะ Primark นะคะ ก็มีคนบอกว่าให้จีอะรีวิวของที่อยากได้จาก Primark แล้วจีไม่เคยเข้า Primark นะคะ ไม่เคยเข้าเลยนะ แล้วก็ มีคนบอกว่าแท็กแบบ direct มัน IG บอกว่าให้จีลองไปแบบดูอะไรอย่างงี้จีก็แบบ มันถูกกว่า H&M อีกอะแบบว่าอ้าวโอเค เสื้อนี้เป็นเสื้อตัวแรกที่จีหยิบมาเข้าร้านปุ๊บจีหยิบตัวนี้เลย เพราะว่ามันเป็นเสื้อ เป็นแบบว่า crop นิดนึงเนาะ อย่างนี้นะ ก็มันจะเขียนว่า My Little Pony นะคะ อันนี้อยู่ที่นะคะอยู่ที่ 8 ปอนด์เอง แล้วมันเป็นแบบ อันนี้คือจะไปใส่ที่ไทยนะ นี่นะคะ สวยมาก ชอบมาก น่ารักมากนะคะ ก็โอเค ต่อมาตัวที่สองที่หยิบมานะคะอุ้ยหนักมาก โอ้ อันนี้มันมีเสื้ออีกตัวหนึ่งมาด้วย เดี๋ยวเก็บเสื้อก่อน ก็อันนี้มันเป็นแจ็คเก็ตสีชมพูนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 12 ปอนด์นะคะ ก็นี่เป็นแจ็คเก็ตสีชมพูอย่างนี้นะ โอเคค่ะ คือตัวนี้พ่อเลือกให้นะคะ ก็ไหนๆก็หยิบตัวนี้ออกมาละรีวิวตัวนี้เลย อันนี้เป็น Star Wars นะคะ ก็ถ้าใครไม่รู้นะคะว่าจีแบบว่าไม่เคยดู Star Wars แต่ว่าถ้าชอบสุดก็จะเป็น Stormtrooper นะคะ เพราะว่าชอบไง Made in Turkey นะคะ แต่มันเป็นชุดผู้ชายนะ แต่ว่าจีแบบว่าผู้ชายผู้หญิงจีก็ใส่ได้เข้าใจไหม <laughs> ก็นี่นะคะ รีวิวมันอ๋ออันนี้ราคาอยู่ที่ 5 ปอนด์นะคะ ของดิสนีย์ด้วยนะ จ้ะ เนาะเป็นไงล่ะ คือจีชอบ Stormtrooper มากอะไม่รู้ทำไม บอกเลยว่าเป็นเสื้อผู้ชาย เออ ชอบแบบไม่รู้อะเท่มันเป็นสไตล์เจนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นเสื้อกันหนาวนะคะ ราคา 8 ปอนด์อีกแล้วนะคะ แล้วก็มันจะเป็นรูๆนะคะ มันก็จะมีรูตรงนี้ รูตรงนี้อีก แล้วก็มี รูข้างล่างนะคะ ก็จะบอกว่าฉันชอบเสื้อสไตล์ขาดๆเพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่าเหมือนบ้านยากจนไงเขาจะได้ดูว่ากูไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้านะคะ ก็เลยแบบ เออ นะคะ ต่อมานะคะ เป็น ไม่รู้ว่าเห็นเปล่า เพราะว่าสีแสงมันขาวมาก มันเป็นลายแบบนี้นะ เป็นสีชมพูพาสเทลนะคะ ก็จะมีเส้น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 เนาะราคาอยู่ที่ 4 ปอนด์นะคะ แล้วก็เปิดออกมาช่วยก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ คืออันนี้เป็น emergency เฉยๆนะ เราจะไม่ใช้เครื่องสำอางนะคะ อย่างสุดท้ายจาก Primark ก็จะเป็น ก็เป็นที่ล้างหน้าที่แบบซับหน้าเป็นที่เช็ดหน้าเป็นที่เช็ดหน้านี่แหละ คือจีอ่ะชอบใช้ baby wipe มากเวลาเช็ดหน้าอะไรเงี้ยก็ไม่ต้อง แบบใช้ baby wipe ละใช้นี้ก็ได้เพราะอันนี้นะคะ 2 อันตอน 1 ปอนด์นะ นั่นก็เป็นของทั้งหมดที่ได้จาก Primark นะคะ เรามาดูของจาก Hamleys กันบ้างคะ ถ้าใครไม่รู้ Hamleys คืออะไรนะ มันเป็นร้านของเล่นที่เก่าแก่ หรือว่าเป็นร้านที่แบบว่า คนสมัยอายุ 90อ่ะจะรู้ว่าร้านนี้เป็นร้านที่เหมือนกับลาล่าแลนด์แฟนตาซีแลนด์อ่ะ ก็ในนั้นมันมีของแฮร์รี่พอตเตอร์ขายนะคะ อย่างน้อยจีก็ต้องสอยแฮร์รี่พอตเตอร์มาหนึ่งอย่างนะคะ อันนี้เป็นไม้กายสิทธิ์อันที่ 5 แล้ว นี่นะคะเป็นของ Luna Lovegood นะคะ ข้างหลังก็จะเขียนว่า Harry Potter นะคะเหมาะสำหรับเด็กอายุ 14 ขวบขึ้นไป อ๋อ เราจะ 15 แล้วนะคะโอ้ ขี้เกียจใส่ sound effect ไงก็เลยต้องร้องเองตึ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 งโอเคโอ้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  one two three ว้าว ไม้กายสิทธิ์ของลูน่า สวยมาก ไปอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้ยอะ ปิดละ โอ้เขียนว่า Luna Love Good นะคะ แล้วมันก็แบบเป็นคลิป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 นะคะ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะคะ <laughs> เก็บไว้นะคะ Luna Love Good Ones นะคะ นั่นก็เป็นของทั้งหมดที่จีได้มานะคะ จีก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ subscribe คอมเมนต์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย